เรื่องเล่า เธอยังรอที่หน้าต่าง บ้านเก่าทรงวิกตอเรีย ตั้งอยู่บนเนินเขาในรัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ล้อมรอบด้วยต้นสนสูงและหมอกหนาคนในเมืองนั้นเรียกมันว่า บ้านแมรี่เกรซ Mary Grace House แมรี่เกรซ หญิงสาววัย 24 ปีลูกสาวคนเดียวของตระกูลขุนนางในช่วงศตวรรษที่ 19 เธอมีคู่หมั้นเป็นทหารที่ต้องออกไปรบในช่วงสงครามกลางเมืองก่อนเขาไป เธอให้สัญญาว่าจะรอเขากลับมา ทุกวันทุกคืน เธอยืนที่หน้าต่างชั้นสอง มองถนนเส้นนั้นทุกวันสงครามจบแล้ว แต่คู่หมั้นไม่กลับมาและไม่มีใครกล้าบอกความจริงกับเธอว่า เขาตายแล้วตั้งแต่ปีแรกแมรี่ยังคงรอ จนวันหนึ่งเธอหายตัวไป จากบ้านไม่มีใครพบศพห้องของเธอถูกปิดตายกาลเวลาผ่านไป หลายสิบปีต่อมามีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาอยู่เด็กชายคนเล็กชื่อ โทมัสอายุ7 ขวบบอกแม่ว่า พี่สาวบนห้องชอบยืนมองหน้าต่าง เธอถามผมว่าทหารกลับมายัง ครอบครัวคิดว่าเป็นเพื่อนในจินตนาการของเด็กเลยไม่คิดอะไรจนกระทั่งคืนหนึ่งแม่ของโทมัสเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวยาว ยืนอยู่ข้างเตียงลูกชายและจ้องมาที่เธอนักบวชคนหนึ่งมาเยี่ยมบ้าน และพูดว่าเธอไม่รู้ว่าตัวเองตายไปนานแล้ว เธอรอรอทหารของเธอทุกคืนทุกปี หลังจากนั้นชาวเมืองเล่าว่าหากผ่านบ้านหลังนั้นตอนตี 3จะเห็นเงาผู้หญิงยืนที่หน้าต่างชั้นสอง มองออกไปในแสงจันทร์จางๆ เธอยังคงใส่ชุดเดิมผมยาวและไม่เคยเปลี่ยนสีหน้า และบางครั้งถ้าคุณเผลอมองสบตาเธอคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบเศร้าๆ เขายังไม่กลับมาเลยใช่ไหม โทนเศร้าผสมหลอนผีไม่รู้ว่าตัวเองตายฉาก หน้าต่าง กลายเป็นสัญลักษณ์ของการรอคอยไม่มีความรุนแรง แต่กดดันใจคนดูแบบเย็นเยือก